สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับยุคสมัยที่แบบเปลี่ยนไปทำให้เด็กๆในบ้านเราต้องเปลี่ยนไปด้วย
ถูกต้อง เปลี่ยนไปด้วย ปรับเปลี่ยนไปด้วยนะคะในยุคสมัยนี้เขาบอกว่าสังคมไทยกับคุณผู้ชมมีการแข่งขันกันสูงมากๆนะคะ
เออ
พ่อแม่ก็เริ่มทุกข์ใจแล้ว เราจะสอนลูกยังไงดีล่ะเพราะ
ไม่ต้องสอนให้คนอื่นสอน
อะ ให้คนอื่นสอน
อืม
ไม่ก็ยังไงก็ยังไงกำลังจะบอกว่า
เพราะว่าพ่อแม่นี่แหละที่ไม่ดี <laughs> ให้คนอื่นสอน
กำลังจะบอกว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยแบบคิดว่าตัวเองยังไม่ค่อยมีความรู้ด้วย
เครียดอืมใช่
สอนอะไรไปเด็กจะรู้เรื่องหรือเปล่าก็ยัดเด็กให้ไปเรียนพิเศษอย่างสองสามขวบเนี่ยยัดเข้าไปให้ไปเรียนพิเศษเยอะๆ
มันรู้เรื่องเหรอ
ให้คนอื่นสอนไงก็ให้คนอื่นสอนไงแบบที่คุณมดบอกเออ
ไปถึงทำละ เล่นดิน เขาก็ปล่อยให้เล่นดินพอเวลาใกล้ใกล้โรงเรียนเลิกเขาก็จับมานั่งสวยๆให้พ่อแม่เห็น
เออ นั่งสวยๆเหรอ
อ่าแต่เวลาตอนกลางวันที่พ่อแม่ไม่เห็นน่ะปล่อยให้เล่นดินกินยางลบนึกออกปะ
ตอนไม่เขาไม่เห็นใช่ไหม กินยางลบด้วยเหรอ
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย
อะไรอ่ะมีวัยเด็กปะเนี่ยเด็กๆเขาต้องกินยางลบทุกคนแหละ
เออ เออ
<laughs> จริง
มามาข้ามเรื่องดีกว่าอ่ะ <laughs> แพทย์หญิงอัมพรค่ะเบญจพลพิทักษ์นะคะผู้อำนวยนะคะกะผู้อำนวยการสถาบันนะคะราชานุกูลคำอะไร
ๆค่ะ ขำแล้วไงต่อ
อ่ะนะคะได้บอกว่านะคะทุกวันนี้ค่ะเด็กอนุบาลนะคะถึงเด็กประถมเนี่ยถูกกดดันทางด้านวิชาการความรู้มากเกินไปนะคะจะส่งผลให้เกิดความเครียดนะ
อนุบาลเลยอ่ะ
อนุบาลก็ส่งเข้าเรียนพิเศษวินันนู่นนี่ศิลปะอะไรก็ว่ากันไปทำให้มีพฤติกรรมก้าวร้าวไงคุณมด
เฮ้ยทำไมอ่ะอ๋อเขาเครียด
เครียดไง ยัดยัดแบบความรู้มากเกินไป
ไม่แล้วบางทีอ่ะแบบส่งไปเรียนตอนน้องเขาเด็กมากเนี่ยน้องเขาไม่รู้นะว่าตัวเองชอบอะไร
ไม่รู้พ่อแม่บอกให้เรียนก็เลย
ตอนทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไรเอาอย่างนี้ก่อนแล้วเด็กอนุบาลมันจะไปรู้ได้ยังไง
เออนะโอเคพ่อแม่เขาก็รับมือไม่ไหวแล้วเข้ามาปรึกษาคุณหมอกันเรื่องเนี่ยเรื่องแบบลูกก้าวร้าวเกินไปนะแบบโอ๊ยนั่นนู่นนี่หมอก็เลย
เอ๊ะหรือเป็นเพราะฉันเรียนพิเศษเยอะ
นั่นแหละถูกต้องเลย
เหรอ
<laughs> กำลังจะพูดเลยคุณผู้ชม
ฉันคิดว่าเป็นเพราะนิสัยฉันป่าเป็นเพราะฉันเรียนพิเศษพิเศษเยอะ
เออนะคะนอกจากนี้นะคะเพราะว่าเด็กอ่ะไม่ได้ใกล้ชิดกับพ่อกับแม่ไม่ได้แบบ
อื ม
พูดคุยกับแม่อย่างเพียงพออะไรอย่างเงี้ย
เสาร์อาทิตย์นางก็ส่งไปตั้งแต่เช้างี
ถูกต้องเจอเพื่อนเจ้อสังคมอื่นๆกันไปนะคะทำให้แบบเห็นแก่ตัวบ้างขาดทักษะกันบ้างนะคะ
เอออืม อืม
ขาดความมั่นคงทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะซึ่งเด็กเนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่สามารถเป็นคนที่สมบูรณ์ด้วยการใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเรียนหนังสือนะ
จริง
เออนะอย่ายัดหนังสือแบบให้ลูกเรียนแต่อย่างเดียวนะคะแต่ว่าความใกล้ชิดนะคะของคุณพ่อคุณแม่ของเรานี่แหละจะช่วยเขาเนี่ยมีความมั่นคงนะคะในอารมณ์รู้จักรักใครรู้จักรักคนรู้จักรับผิดชอบชั่วดีนะคะรวมถึงนะคะรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนั่นเองนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาสอนลูกๆหรือว่าเล่นกับลูกนะคะก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยเขาบอกเลยว่าแบบเด็กจะเรียนได้เรียนรู้ต่างๆนะคะ
อืม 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 อืมค่ะ
อ่ะรวมถึงนะคะการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้วยอย่ายัดแต่พวกแบบวิชาเลขคณิตศาสตร์นั่นนู่นนี่นะคะ
อืม เออเออเออเข้าใจเข้าใจ เออ
แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมนะคะผ่านการ
จะเอาที่ไหนไปสอน
<laughs> พ่อแม่ยังไม่มีเลยใช่ไหมพ่อแม่ยังไม่มี
<laughs> เออเออ ตัวดีเลยพ่อแม่เนี่ยเออ
โอ้ยนะคะเออนะฝึกภาษาด้วยค่ะสำเนียงต่างๆนะคะการร้องรำทำเพลงนะคะรวมถึงการสอนเรื่องการคำนวณอ่ะพ่อแม่ก็สอนได้เหมือนกันนะทักษะการสื่อสารผ่านการเล่นขายของนะเออนะวันนี้ก็เล่นกับลูกอ่ะบวกบวกเงินบวกเงินถ้วยละสิบบาท
อืม อื ม เหรอ ก็ได้ ฉันต่อยเพื่อนนะตอนเด็กอะตอนเล่นขายของอะ
สอง อืม จริงเหรอทำไมเป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจขนาดนี้
อืม มันไม่ยอมให้ตังค์
ไหนเล่าเหตุการณ์มาดูซิ
เล่นขายของกันแล้วต้องเอาตังค์มาแลกกันมันไม่ให้
เออ อืม อืม
โดนสอนมาว่าต้องแลกเวลาซื้อของต้องเอาตังค์ไปให้เขาอย่างเงี้ยต่อย
แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้ตังค์อ่ะ
ไม่รู้มัน
เชิดวิ่งหนีปัจจุบันตอนนี้เป็นโจรเปล่า
บอกไม่ให้ไม่รู้ต่อยเลย
<laughs> ตอนนี้คบกันอยู่ไหม
ไม่
เออ <laughs> ดีแล้วแหละ
ชื่อวินัยอยู่ไหนก็ไม่รู้
ตามหาไหม
จริงอนุบาลชวนชื่น
อ่าอ่าอ่าออก <laughs> ออกรายการนะคุณวินัยถ้าเกิดว่าดูรายการนี้อยู่นะติดต่อคุณมดมาด่วน
อ่ะแล้วไงต่อ คนที่โดนต่อยอืมน่าสงสารน่าสงสาร
นะ คุณมดอยากอยากขอโทษมากเลยนะอ่ะ
มันไม่ยอมจ่ายตังค์
ต่อดีกว่าคุณหมอบอกอีกว่าเด็กสามขวบขึ้นไปค่ะเป็นวัยที่เริ่มเรียนแบบละอยู่ใกล้ใครนะคะก็จะสร้างบุคลิกและก็นิสัยตามคนนั้นอย่าไปใกล้นะ
สามขวบอะเหรอ
อย่าอย่าไปใกล้เด็กสามขวบนะอ่ะความใกล้ชิดนะคะแล้วก็
ฉันจำไม่ได้หรอกว่าตอนสามขวบฉันไปใกล้ใครเนี่ย
ก็จะเริ่มเรียนรู้พฤติกรรมไง
คนสวนปะเนี่ยถึงได้แบบ
อยู่ อยู่ใกล้ๆแล้วจะรู้สึกแบบเอออยากรู้อยากลองอยากช่วยอยากจะทำด้วยสิ่งทุกอย่างตามคนแบบนั้นนะคะการเจริญเติบโตก็แบบ
เออ
เรียนแบบไปตามแบบนั้นไป
ไม่ทำไมแบบทำไมลูกเราแค่สามขวบทำไมเราถึงกล้าปล่อยให้ไปอยู่กับคนอื่นทั้งวันน่ะ
ก็ไม่
เข้าใจปะ
ไม่อันนี้เขาเปรียบเปรียบเทียบเหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่าสามขวบแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มเรียนรู้แล้วจะเริ่มเรียนแบบแล้ว
ไม่ก็นี่ไงเขาบอกว่าแบบ อนุบาลอย่างเงี้ย
อ
อนุบาลก็คือสามขวบถูกมาเพราะปหนึ่งมันหกขวบ
ืม อืม อืม
อนุบาลสามขวบเราปล่อยให้ไปอยู่กับเขาทั้งวันเสาร์อาทิตย์ยังส่งไปเรียนพิเศษอีกไหวปะ
ก็อยู่กับพ่อกับแม่กับ
ไปเรียนแบบอะไรอ่ะอิม
กับคุณครูกับเพื่อนๆออกมาแบบนะ
อะไรอ่ะ mind map อะไรของเขาเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย เออฉันไม่เข้าใจเลยว่าเด็กสามขวบทำไมต้องเขียน mind map ฉันงง
โอ้ยนะ
ก็ให้มันเล่นดินไปเซ
อ่าอ่าอ่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องหวั่นไหวไปตามกระแสนะคะไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
เออแต่มันไม่ได้มันไม่ได้อย่างงี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคุณนุ้งนิกเช่นเพื่อนข้างบ้าน
<coughs> อะไร
ตื่นเช้ามาสักวันเสาร์นางไปส่งลูก
อืม อืม
ลูกเราจะปล่อยให้กินขนมจีนน้ำปลาได้ไง
อันนี้เพื่อนมีลูกแล้วเหรอ
นึกออกปะโอ้ยมีเป็นฝูงแล้ว
ฮะ แล้วแล้วนี่แต่งงานหรือยัง
ยังเกลียดเด็ก
เออนะ คิดคิดคิดดีๆนะคุณผู้ชม
<laughs> เกลียดเด็กจะเอาคุณธรรมที่ไหนไปสอนลูกเดี๋ยวก็ส่งไปเรียนพิเศษอีกแล้วมันเครียดอีกเนี่ย
โอ้ยน่าสงสาร
<laughs> โตมาก้าวร้าวอีกโอ้ย
อย่ามีลูกเลยเออนะคะอ่ะการเลี้ยงเด็กเขาบอกว่าให้อาศัยความอดทนนิดนึงนะคะความรักนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ
ลำบากจัง อืม ไม่ ฉันไม่มี
เฮ้ยอย่ามีลูกจริงๆอ่ะเออนะความรักเป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณแม่ต้องใช้หัวจิตหัวใจในการเลี้ยงดูลูกๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อาจจะใช้กำลังใจจากคนรอบข้างด้วยหรือว่าคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์อย่างเช่นแบบคุณแม่คุณแม่ก็เป็นอะไรคุณยายใช่ไหมคุณย่า
ก็นี่ไงก็นี่ไง คืออีพวกคนข้างบ้านหรือเพื่อนกันมันจะชอบบอกว่านี่ส่งไปเรียนพิเศษที่นี่สิ
อ่
อย่างนี้งานนึกออกมา
เราก็ต้องมาคิดไตร่ตรองอีกทีหนึ่งไหมอะ
แล้วมันก็ไปเออไม่แล้วมันก็ไปกันเป็นแก๊งงานนึกออกว่าเช่นแบบเพื่อนคนนี้มีลูกก่อนเฮ้ยส่งไปเรียนไหนอ๋อตอนกลางวันเรียนว่ายน้ำตอนเย็นไปเรียนยิมนาสติกเหนื่อยไปป่ะ
เออเออเออ อืม
แข้งขาฉีกหมดแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบต้องให้เล่นอยู่ที่บ้านบ้างป่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคิดไตร่ตรองนิดนึงนะคะในการที่แบบว่ามีคนแนะนำมาว่าลูกควรจะเรียนอะไรทำอะไรยังไงอยู่ที่เราดีกว่านะ
เออ อืมอย่าไปเยอะมากเอาจริง
อยู่ที่เราดีกว่าว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นแบบไหนเติบโตมาในสังคมแบบไหนเออเป็นคนดีของสังคมก็พอแล้วฮะ
อืม ยากจังเลย
<laughs> ยากจังเลย ทุกวันนี้ได้เป็นแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละนะ
โอเคอะ
เออนะคะ
โตมาพูดภาษาคนรู้เรื่องก็โอเคแล้ว
โอเคนะยังไงต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆนะคะจากหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ค่ะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ